สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไผ่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเป็นโรคโรคหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่โรคนะ แต่จริงๆมันคือโรคนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นที่โด่งดังในโซเชียลเลยนะ เนื่องจากพี่ไอซ์ศรัณยูนะคะ ได้ทำคลิปออกมานะคะ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับโรคดังกล่าวนะคะ ซึ่งโรคนี้นะคะมีชื่อว่า Binge Eating Disorder นะคะ หรือว่าโรคกินไม่หยุดนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะโรคนี้มีมานานนมแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้ความสนใจกับมันเท่านั้นเองนะคะ โรคนี้นะคะจัดอยู่ในกลุ่มของโรคจิตเวชชนิดหนึ่งนะคะ ต้นตอของมันนะคะ มันก็คือภาวะ depression นั่นเองนะคะ หรือว่าภาวะซึมเศร้าค่ะ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ ไผ่ได้ประสบกับโรคนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าไผ่ไม่ได้แบบว่าเออโพสต์หรือว่าเล่าให้ใครฟังมากมายนะคะ เนื่องจากมันเป็นโรคที่แบบว่าฟังชื่อแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมึงตะกะหรือเปล่า มึงแบบแค่มึงอยากกินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะไผ่คงจะไม่พูดถึงนะ เนื่องจากคลิปของพี่ไอซ์ศรัณยูเขาได้บอกเกี่ยวกับรายละเอียดไปเกือบหมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยไผ่จะมาเล่าในส่วนของไผ่เองแล้วกันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะไผ่เป็นคนที่มีความคิดมากนะคะ แล้วก็วิตกกังวลมากกว่าคนปกติอยู่แล้วนะ แล้วก็มีความอ่อนไหวต่อคำพูดของบุคคลรอบข้างง่ายมากๆนะคะ ในขณะนั้นเนี่ยค่ะไผ่ก็มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวปัญหาการทำงานนะคะ ปัญหาด้านสภาพแวดล้อมนะคะ มีหลายๆอย่างกดดันเข้ามานะคะ แล้วก็อีกปัญหาที่สำคัญมากๆก็คือปัญหาน้ำหนักขึ้นนั่นเองค่ะ ไผ่มีน้ำหนักที่ขึ้นมาจากเดิมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าตัวเก่าไม่สามารถใส่ได้เลยนะคะ ก็คือแน่นไปหมดเลยเนาะ เริ่มแบบว่ามีคนทักเยอะแล้ว ก็เริ่มเครียดแล้ว ก็เลยเริ่มเข้าสู่การลดน้ำหนักแบบจริงจังนะคะ ซึ่งการลดน้ำหนักของไผ่เนี่ยค่ะ ไผ่ก็ได้ทำการศึกษานะคะต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโภชนาการเอ่ย เรื่องของการออกกำลังกายต่างๆนะ หลักการต่างๆ คือไผ่รู้หมดเลยนะคะ คือแบบศึกษาอย่างจริงจังมากๆ แล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะ ในช่วงแรกก็คือโอเคปกติดีนะคะ แต่ว่าด้วยสภาวะความเครียดที่ไผ่ได้เกริ่นไปข้างต้นนะคะ บวกกับความเครียดจากการลดน้ำหนักไปด้วยอีกนะคะ ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นความเครียดสะสม โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ จนกระทั่งมาระยะหนึ่งไผ่เริ่มมีการแบบว่า ทานทานเยอะเหมือนตะบะแตกอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากนะคะจะเป็นอาหารประเภทพวกขนมเบเกอรี่นะคะ อาหารที่มีน้ำตาลสูงๆนะคะ ไผ่จะซื้อมาแล้วก็ทานทีเดียวนะคะ ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ คนเดียวหมดนะคะ ซึ่ง วันที่ไผ่มีอาการเนี่ย ถ้าเกิดว่าคิดเป็นแคลอรี่นะคะ ไผ่คิดว่าน่าจะเป็น ห้าพัน แคลอรี่ได้เลยนะ คือไผ่สามารถ อ่า ถ้าเทียบไผ่สามารถกินพิซซ่าถาดกลางได้แบบสามถาดคนเดียวหมด โดยที่แบบว่า กินได้อะ โดยที่ไม่รู้สึกอิ่มอะค่ะ แล้วก็ พอหลังจากกินเสร็จเนี่ยค่ะ ไผ่จะมีความรู้สึกแบบร้องไห้อะ อยากร้องไห้ท้อแท้อะค่ะ แล้วก็แบบ เหมือนรังเกียจตัวเองอะว่าแบบทำไมทำแบบนี้ทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้อะค่ะแล้วก็ดูถูกตัวเองเนาะต่างๆนานานะคะแล้วไผ่ก็คิดว่าโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มต้นใหม่ออกกำลังกายกันใหม่เนาะพอวันรุ่งขึ้นค่ะไผ่ก็อาจจะแบบโอเคควบคุมอาหารได้นะคะออกกำลังกายปกติแต่พอผัดใหม่วันนึงอาการเดิมมันก็กลับมาค่ะ นั่นหมายถึงว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยค่ะไผ่มีอาการของ binge eating disorder เนี่ยค่ะประมาณสามวันถึงสี่วันต่อสัปดาห์ก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะคะบางสัปดาห์เนี่ยเป็นทั้งสัปดาห์เลยนะทุกคนน้ำหนักของไผ่ดีดขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะไผ่บอกก่อนนะว่าไผ่เป็นคนเป็นผู้หญิงที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะน้ำหนักที่พอดีกับไผ่แล้วก็แบบใส่เสื้อผ้าสวยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบสอง ถึงห้าสิบสามเนาะทีเนี้ย ตอนนั้นน่ะพอมีอาการนี้เข้ามานะคะน้ำหนักไผ่ก็ดีดขึ้นไปอย่างรวดเร็วอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมนะทุกอย่างมันแน่นไปหมดแล้วมันก็เครียดนะคะเครียดแล้วแบบภาวะจิตใจคือย่ำแย่หดหู่ทุกอย่างทำอะไรไม่ได้ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยนะคะถามว่าตอนนั้นนะคะไผ่เล่าให้ใครฟังไหมมีคนใกล้ชิดไผ่นะคะที่ไผ่เล่าให้ฟังก็คือมี แฟนไผ่นะคะคือไผ่เล่าให้เขาฟังซึ่งขนาดคนใกล้ชิดเรามากๆรู้จักเราดีนะคะเขายังไม่เข้าใจเราเลยนะเขายังบอกว่าอ้าวคุณกินเยอะแล้วเป็นโรคงั้นเรากินเยอะเราก็เป็นโรคหรออะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งตอนนั้นนะคะเราไม่มีข้อมูลนะคะมา support ตรงนี้เนาะแล้วก็จากการที่ไผ่หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะเกี่ยวกับอาการของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อมูลมากมายมา support ตรงนี้นะคะแต่ไผ่ก็ได้เห็นชื่อโรคตัวนี้อยู่ในอินเทอร์เน็ตบ้างแล้วนะคะแล้วไผ่ก็สงสัยว่า เราเข้าข่ายมากๆนะคะเราแบบเข้าข่ายที่จะเป็นโรคนี้มากๆเนาะแล้วก็ไผ่ลอง search ไปใน YouTube นะคะก็แทบจะไม่มีคนทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะส่วนมากที่ไผ่เจอจะเป็นคลิปของต่างประเทศนะคะ ก็จนในที่สุดนะคะไผ่รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะเริ่มแบบว่าแย่มากๆนะคะคือแย่ขนาดที่ว่าคือตอนที่ไผ่กินอะ ไผ่กินอาหารที่มีน้ำตาลสูงพวกขนมใช่ไหมไผ่กินจนเวียนหัวหน้ามืดไปเลยอะแล้วไผ่ก็นอนงอตัวอยู่ที่ห้อง เพราะมันจุกไงแล้วไผ่ก็น้ำตาไหลร้องไห้อะค่ะแบบมันเครียดมันดิ่งแบบมองไปทางไหนนี่มืดมิดไปหมดเลยอะค่ะ แล้วก็เนี่ยมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยคือมันทรมานมากๆเลยนะทุกคนจนกระทั่งแบบไผ่ก็ได้คุยกับแฟนนะคะว่าเออไผ่แบบมีภาวะแบบไม่ไหวแล้วนะคือช่วงนั้นทะเลาะกับแฟนบ่อยมากเลยนะบอกเลยคือทะเลาะกันหนักมากแล้วก็เริ่มคุยกับแฟนว่าเออเราไม่ไหวแล้วแบบ รู้สึกแบบมันมันไม่โอเคแล้วอะค่ะตัดสินใจไปพบแพทย์นะคะก็ได้คุยกับแพทย์นู่นนี่นั่นนะคะแพทย์ก็จ่ายยามาเป็นยาคลายเครียดกับยานอนหลับนะคะ อ๋อไผ่ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะคะเรื่องการนอนหลับที่ไผ่ได้ได้ยานอนหลับมาเพราะว่าไผ่จะบอกว่าการกินเยอะๆเนี่ยค่ะส่งผลต่อการนอนหลับของเราด้วยนะแล้วก็ นอกจากการกินเยอะแล้วเนี่ยค่ะก็ยังมีในเรื่องของความวิตกกังวลแล้วก็ความคิดมากด้วยนะคะที่ผสมกันทำให้ไผ่นอนไม่หลับเลยนะคะแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพของไผ่อย่างมากเลยนะคะก็จะบอกว่าตอนนั้นเหมือนคนแบบ คือมันแย่อะถ้าพูดถึงสภาพตัวเองตอนนั้นคือแย่มากแล้วแบบพอพอพูดพอคิดถึงตอนนั้นแล้วรู้สึกแบบว่า กลัวตัวเองมากๆเลยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะไผ่ก็ได้รับยานะคะมาเป็นเวลาประมาณสองปีแล้วก็ไผ่ไม่มีอาการนั้นเลยนะทุกคน ไม่มีอาการแบบกลับไปกินแบบ binge eating disorder อีกเลยนะคะ เอ่อ สรุปแล้วนะคะก็คือเท้าความได้นะคะว่าสุดท้ายแล้วนะคะอาการที่เกิดเนี่ยมันเกิดจากการที่ไผ่เนี่ยค่ะเครียดมากจนเกินไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเครียดเรื่องสภาพแวดล้อมเครียดเรื่องการลดน้ำหนักมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ตีกรอบให้ตัวเองชัดเจนจนเกินไปนะคะแบบกินนั่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้เขากำหนดแคลอรี่ต่อวันนะคะแล้วก็ฟิกอย่างสุดๆเลยนะ มันก็เลยทำให้ไผ่เกิดความเครียดแล้วก็วิตกกังวลหนักหนักหนักมากๆอะนะคะหลังจากที่ไผ่ได้รับยาคลายเครียดนะคะก็มันเหมือนเป็นการปรับสมดุลในสมองนะทำให้เรามองโลกเป็นสีสันมากขึ้นนะคะแล้วก็ลดความวิตกกังวลลงนะคะความเครียดลดลงเนาะแล้วก็ไผ่สามารถนอนหลับได้อย่างปกตินะคะโดยใช้ยานอนหลับอยู่นะแล้วก็ มีการปรับ mindset ปรับทัศนคติบางอย่างในตัวเองนะคะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนนะคะจนกระทั่งไผ่ไม่มีอาการนั้นอีกเลยจนถึงวันนี้นะซึ่งน้ำหนักไผ่ก็คือลงมาเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่าระหว่างที่ไผ่ทานยาเนี่ยไผ่ก็ยังมีการออกกำลังกายอยู่ด้วยนะคะยังดูในเรื่องของโภชนาการบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะคะก็คือไม่ได้ตีกรอบตัวเองมากเกินไปนะคะ เรียกง่ายๆว่าทางสายกลางนั่นเองก็คือทานอาหารเหมือนคนปกตินะคะแต่ว่าเป็นการทานที่แบบว่าโอเคเช้าเที่ยงเย็นเป็นสามมื้อปกตินะคะแล้วก็มีการออกกำลังกายด้วยการวิ่งหรือว่า cardio แล้วก็มี weight บ้างเล็กน้อยนะคะมันทำให้ทุกอย่างเริ่มเริ่มดีขึ้นนะคะจนกระทั่งตอนนี้น้ำหนักไผ่นะคะกลับมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า นะคะก็ถือว่าไม่ผอม แล้วก็ไม่ได้อ้วนเหมือนเมื่อก่อนนะคะก็ถือว่าโอเคเป็นน้ำหนักที่พอใจนะคะปัจจุบันนี้นะคะไผ่ยังคงรับการรักษาอยู่นะยังคงกินยาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็คิดว่า ตอนนี้ตัวเองโอเคแล้วนะคะแต่ว่ามันก็มีบางวันแหละที่เราเครียดมากนะคะแต่ว่าในเวลาที่เราเครียดหรือว่ากดดันเนี่ยไผ่ก็จะไม่ได้ไปลงกับการกินอีกนะไม่มีการซื้อขนมมาเยอะๆแล้วกินนะคะถ้าเกิดว่าอยากจริงๆนะก็แค่ซื้อขนมมาหนึ่งชิ้นแล้วก็กินให้อิ่มก็คือจบนะคะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเหรอไม่ค่ะไม่พอนะคะก็คือต้องเหมือนเหมาเซเว่นมาเลยอะค่ะมานั่งกินอยู่คนเดียวอะพอมันผ่านมาได้มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย เออเออเราผ่านมาแล้วเนาะ คือไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าตอนนั้นมันแย่ขนาดไหนนะคะแล้วแบบไผ่อยู่คนเดียวด้วยอะค่ะก็คือแบบ โอ้ก็คิดดูแล้วกันว่าแบบสภาพจิตใจมันจะต่ำตมย่ำแย่ขนาดไหนอะ สำหรับใครที่สงสัยว่ามีปัญหาในเรื่องนี้อยู่หรือว่าเข้าข่ายการเป็นโรคนี้อยู่นะคะสามารถทักมาคุยกันได้นะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์หรือว่าทัก Facebook นะคะ Instagram ได้ทั้งหมดเลยนะเผื่อไผ่จะแบบเออพอที่จะแบบแนะนำแนวทางในการพบแพทย์หรือว่าอะไรต่างๆได้นะคะไม่มากก็น้อยเนาะสุดท้ายนี้นะคะสิ่งที่ไผ่อยากจะฝากบอกทุกๆคนเลยก็คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะการเข้มงวดกับตัวเองนะคะการตั้งกฎระเบียบหรือว่าตีกรอบให้ตัวเองเป็น มีข้อดีเหมือนกันแต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็อาจจะต้องเออเดินทางสายกลางบ้างเนาะแบบยืดหยุ่นให้กับตัวเองบ้างนะคะไผ่อยากให้แบบเออปล่อยตัวให้มันสบายๆบ้างเนาะบางอย่างเราไม่ควรที่จะบอกว่าไปตีกรอบให้มันมากนักกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญการเก็บคำพูดของคนอื่นมาคิดมากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าไร้สาระมากๆเลยนะคะเมื่อก่อนคือไผ่แบบคิดทุกเม็ดคิดทุกกระเบียดนิ้วนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไผ่ก็รู้สึกว่าเออไผ่ปลงได้เยอะขึ้นแล้วนะคะด้วยการปรับทัศนคตินะคะไม่ใช่ว่าวันสองวันเราจะสามารถทำได้เลยนะคะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไผ่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ไผ่ด้วยนะคะหรือว่าจะคอมเมนต์ให้ไผ่ก็ได้นะเพราะว่าเหล่านี้นะคะเป็นกำลังใจหลักของไผ่เลยนะคะที่ให้ไผ่แบบเออได้หาอะไรทำแบบทำคลิปเอยได้ทำนู่นทำนี่นะคะคิดคอนเทนต์ต่างๆมาให้เพื่อนๆนะคะไผ่อาจจะผลิตคลิปหรือว่าสื่อออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะไผ่สัญญานะคะว่าไผ่จะพยายามทำคลิปที่ดีนะคะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กด subscribe ด้วยนะ